กลุ่มรถ Thailand หรือรถอีแตนบ้านเรานะคะ ที่มีสแลนกั้นสีน้ำเงินจอดอยู่นี่คือเป็นรถรอรับผลผลิตข้าวโพดนะคะ วันนี้มีการเก็บเกี่ยวข้าวโพดกัน แปลงของคุณการณพัฒน์นะคะ ที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ต่อเนื่องทุกๆสิบห้าวันมาโดยตลอดนะคะ นี่ก็คือรถนะคะ รถที่จะเก็บกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต จะสังเกตได้ว่ามีนกบินตามตลอดเลยนะคะ นกบินก็ระหว่างเก็บเกี่ยวธรรมชาติสวยงามมากนะคะ รถที่เก็บเกี่ยวไปเม็ดก็จะมีร่วงหล่นมาบ้างนะคะ นกก็จะคอยตามเก็บกิน บ่งบอกได้ว่าแปลงนี้นี่คือปลอดสารพิษนะคะ ไม่ใช้สารเคมีเลย ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ต่อเนื่อง ทุกๆสิบห้าวันนะคะ เมื่อสองเดือนที่แล้ว ที่นี่ประสบภาวะฝนขาดช่วงนะคะ ฝนทิ้งช่วง พี่เกตของเราก็กุมขมับนะคะ เขาบอกว่าแทบจะร้องไห้เลยว่าขาดทุนแน่แล้ว แต่เนื่องจากใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ผลผลิตก็มองมองด้วยตาแล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็เป็นที่น่าชื่นใจนะคะ ลองทดสอบเอ่อไปดึงเปิดฝักดูแล้วนะคะ เมล็ด เมล็ดเต็มฝักนะคะ ฟันไม่หลอ นั่นคือบ่งบอกได้ว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง มีผลช่วยให้พืชต้านทานแล้งนะคะ ต้านทานสภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตทำให้พืชคงสภาพอยู่ได้นะคะ แล้วก็เซลล์พืชแข็งแรง ผลผลิตก็ยังมีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้มีประมาณเจ็ดไร่นะคะ ตอนนี้นี่คือรถดูดที่ทำงานไปได้ครึ่งครึ่งแปลงละ น่าจะอีกประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า นาที เมล็ดพืชที่อยู่บนรถดูดเก็บเกี่ยวนั้นก็จะถูกถ่าย เทไปยังรถ Thailand ที่จอดรออยู่นี่นะคะ เดี๋ยวต้องรอสอบถามพี่เกดอีกทีหนึ่งว่าในรถหนึ่งคันเนี่ยจะบรรทุกผลผลิตได้น้ำหนักเท่าไหร่ แต่คาดว่าจะต้องเป็นหลักตันขึ้นไปแน่นอน เดี๋ยวคอยติดตามชมกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือรถเก็บเกี่ยวนะคะ ที่เมื่อกี้อยู่ในแปลงข้าวโพดเจ็ดไร่ ตอนนี้ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีการถ่ายไปบรรทุก ที่จะมาขึ้นมารอรับบรรทุกผลผลิต ช่วงนี้ก็ใช้เวลาสักระยะ ส่วนจำนวนจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวต้อง รอสัมภาษณ์เจ้าของอีกทีหนึ่งนะคะ ทีมงานเราก็อยู่ท่ามกลางความมืดนะคะ ก็ช่วยกันเปิดไฟหน้ารถเพื่อให้แสงสว่าง ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้พาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เพราะเนื่องจากเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ ปริมาณมากพอสมควรนะคะ มองใครไม่เห็นแล้วค่ะ แต่ว่าภายใต้ความมืดนั้นคือทีมงานอยู่กันหลายคนมาก